ในแววตาที่มีความหวัง ทำไมถึง เป็นการสานต่อและดูแลพื้นที่นี้อีกหนึ่งพื้นที่คณะที่ได้เดินทางมาถึง
แสดงความเคารพ
สวนไร่สร้างฝันตำบลศรีแก้ว
รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษณแห่งนี้นะคะ
และผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน ตรงหน้าขอหยัด
ซึ่งคณะที่ติดตามและรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ท่านบุญที่อาแสงจันทร์ปลัดสำนักงานผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สาธิตอังกฤษสาธารณรัฐค่ะปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะท่านชัยวัฒน์คงสุรพงศ์อธิบดีกรมการปกครองรวมไปถึงการต้อนรับที่อบอุ่นด้วยผ้าที่เป็นนวัตกรรมพื้นเมืองของเรานะคะผ้าพื้นถิ่นอันเป็น เป็นเวทีที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติและเป็นการประชาสัมพันธ์ หนึ่งในนโยบายหลักในการพัฒนาโอกาสอันดีนี้นะคะ ทุกท่านจะดูแลเป็นเจ้าบ้านในการดูแลเทคแคร์ต้อนรับคณะที่มาเยือนเป็นอย่างดีค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาผมมาพบอำเภอเมืองได้พบกับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเรามีการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งแปดจังหวัดในอีสานใต้เพื่อให้เกิดความร่วมมือที่ ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับสร้างโอกาส ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ในเขตจังหวัดอีสานใต้ให้มีการท่องเที่ยวเยอะๆให้ผลผลิตทางการเกษตรขายได้ดีๆให้มีแนวทางในการผลิตสินค้า ทางการเกษตรหรือสินค้าใดๆก็ตามสินค้าภูมิปัญญาชาวบ้านแม้กระทั่งเป็นผ้าไหมเป็นสินค้าโอท็อปนะครับสินค้าการเกษตรต่างๆให้มันมีมาตรฐานเราจะได้ มีตลาดอย่างถาวรแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มราคาสินค้านั้นได้ แล้วก็ยังมีผู้ว่า ผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับไม่สีจิ้นผิงของจีนเนี่ย ตอนใกล้ปิดประชุมท่านพูดว่าใครก็บอกอยากได้ไฟฟ้า อยากได้ไฟฟ้าอยากได้ไฟฟ้าจะได้มาลดต้นทุนชาวอำเภอเมืองชาวอำเภอศรีรัตนะนะครับได้ ให้ความไว้ ชะนีนะครับก้านยาวเนี่ยกินหมด ทุเรียนนี่ ถ้าเอามาให้ผมช่วงไหนเป็นช่วงหน้าทุเรียนเนี่ย ช่วงนั้นเช้ากินข้ามก็ยังสามารถที่จะ ชื่นชมกลิ่นทุเรียนแต่กินได้ติ้งรสเป็นทุเรียนนะครับแล้วก็ กินแล้วมีความสุข ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ วันนี้ผม ขออนุญาตแนะนำทีมที่มาด้วยนะครับแน่นอนนะครับ มีแล้ว ช่วยกันรักษาไว้นะครับไม่ใช่ผ้าบาดาลหรืออะไรก็แล้วแต่มาลดต้นทุเรียนนะครับหรือว่าแม้กระทั่งทำทำไร่ไถนาเราก็จะพยายามทำข้าวโพดนะยังเหลือยังเหลืออยู่ก็แสดงว่าตรงนี้เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ของพืชผลนี่นายกอบจของท่านนั่นแหละลูกของนายกวิชิตนะครับ ท่านอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์นะครับ วันนี้ ท่านผู้ว่าของท่านเองนะครับ ผู้ว่าอนุพงศ์นะครับ สิริพงศ์อังคสกุลเกียรตินะครับคุณพ่อก็เป็นทั้งเรื่องที่เป็นเรื่องความร่วมมือมีเรื่องที่